ရလာတော့ရတယ်နော်ဆန်လို့ပြီးတော့ခြင်ရသေးတယ်ဆန်လို့ကြိတ်ပြီးရောထည့်ရအောင်အဲ့ဒါကလည်းအရမ်းကောင်းလားဟဲ့

อ๋อไปบ้างไดำเจ็มืเลอมือเลือะไรกันเนียเราไปเลวเอาไปเลสาวว่สวยตัวไ่ผุดตาตัวว่ายดูอะไราุเลยาเลยคุณเลาเลขาเสกคนเสกเ้ยเอาเลย ตมา่นี่กเราเนี่ยเรจ่านีแต่แม่ตเลเราเลิกมาเลิกามเลิกวะอวขาดเล่ไหรอเดี๋ยวขาจนาไหรอเล่าบเราถูกไมทงานนี้เราชิบอ่ ada hulunya hutannya ya cari